ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้นะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายจากพ่อน้องแจ๊ดนะคะ ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่า วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันอีกก็เป็นได้นะคะ ช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้แอดไม่ได้มานะคะเพราะว่ามาตามช่วงตอนเย็นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดียวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะบริเวณรอบๆบ้านของพ่อน้องแจ๊ดนะคะ วันนี้ก็พาน้องแจ๊ดกับพี่สาวมาด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ได้อยู่นี่นะคะเขาก็อยู่กับคุณย่านะคะบางวันก็ไปนอนกับแอดที่บ้านนะคะ เนี่ยนะคะคุณพ่อก็กำลังดันที่เตรียมที่จะต่อเติมมาข้างหน้าอีกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังขาดงบประมาณอยู่นะคะเนี่ยนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพ่อพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อน้องแจ๊ดสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เอสก็จะมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายของพ่อน้องแจ๊ดไปฝาก เอฟ ซี ค่ะคุณพ่อ
ไม่มีฝันอะไรเลยครับมีแต่ฝันวัน เด่นเอ้ยเซียนมาก่อนนั่นแหละ
โอ้ฝันวันพระก่อนเนาะ
นั่นแหละ
ที่เอสนำเสนอไปแล้วเนาะ
ครับไม่ไม่ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลยเงียบไปเลย
อ๋อ โค้งสุดท้ายไม่มีความฝันอะไรเพิ่มเติมเนาะ
มันเกิดไอ้เจ้ เนี่ย
อ๋อแอดกลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะก็เลยมาตามให้โค้งสุดท้ายอีกค่ะเนาะเพราะว่าปกติแอดก็ตามในวันหวยออกเนาะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็มาตอนเย็นก่อนหวยออกเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วคุณพ่อ ไอชอบตัวไหนเนาะคุณพ่อเห็นว่าซื้อตัวเลขไว้แล้วใช่ไหมคะ
ผมมีซื้อเพิ่มเติมมาไอ้สามเจ็ดหนึ่งเท่านั้นเลยครับ
อ๋อแล้วสามเจ็ดหนึ่งได้มายังไงเนาะคุณพ่อ
คิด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 ไปก็อยากซื้ออย่างนั้นเลยครับ
อ๋อคืออยากจะซื้อ
ครับ
อ๋อเพราะว่าซื้อ
สามเจ็ดหนึ่งแต่เน้นอยู่ที่เก้าแปดหนึ่งนี่แหละ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพ่อจดตัวเลขให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะเพิ่มเติมเนาะ
ครับครับผม
วันนี้คือไม่ฝันเพิ่มเติมนะคะแต่ว่ามีตัวเลขนะคะในใจที่ว่าชอบอยากจะซื้อนะคะ เพิ่มเติมมาหนึ่งชุดนะคะ ตัวเลขเพิ่มเติมมาหนึ่งชุดนะคะนี่นะคะ อ๋อเพราะว่า แปดกับสามตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลงประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขของพ่อน้องแจ๊ดนะคะ วันก่อนที่แอดนำเสนอก็คือเก้าแปดหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะโค้งสุดท้ายนะคะคุณพ่อก็ซื้อสามเจ็ดหนึ่งเพิ่มเติมนะคะ คือไม่ได้ฝันอะไรเนาะคุณพ่อเนาะ
ไม่ได้เอากับความฝันตัวเก่าเลยมา มามานอนคิดดูจ้ะนะ
โอ้มาวิวิเคราะห์ใหม่เนาะ
วิเคราะห์ใหม่คือที่ว่าผมฝันว่าสามคนนะ
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อสามคนก็เป็นสามเนาะ
สามคนไป สามสามคนเป็นสามก็ได้จะเป็นเก้าก็ได้จ้ะนะเพราะ
อ๋อ
ผมแค่มาเปลี่ยนแปลงดูเอามาเอาสามมาตั้งดูสาม
ค่ะค่ะเอาเอาวางเลยค่ะคุณพ่อจ้ะ
เอาสามมาตั้ง ไปจับปลาในบ่อในวัดอีก ที่ที่พูดไปนั่นแหละไปบานแหนั่นแหละก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ
สามคนนะ
อ๋อค่ะค่ะ
นั่นแหละผมก็เลยเน้นว่าเก้าแปดหนึ่งเพราะปลามันเป็นเลขแปดอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ผมอาศัยว่าเป็นเอาคำว่าจับนี่แหละมาเป็นเลขเจ็ดตัวหนึ่งด้วยนั่นแหละ
อ๋อใช่ใช่เนาะพี่เนาะเพราะว่าจับก็ต้องเป็นเลขเจ็ดเนาะ
นั่นแหละ ครับนั่นแหละแต่ผมแค่เอาความฝันตัวนั้นเลยมาคิด
อ๋อ มาตีความฝันใหม่วิเคราะห์ดูใหม่เนาะ
ครับ ครับ
กลัวว่าจะพลาดเนาะ
เพราะนั่นแหละผมเลย
เพราะว่าบางคนก็ตีว่าจับปลาก็เจ็ดปลาก็แปดเนาะ
นั่นแหละครับ
หนึ่งตัวก็เป็นหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
พี่ก็เลย
นั่นแหละ
ซื้อเพิ่มเติมสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
เพิ่มเติม ครับผม
อุ้ยสาธุสาธุขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ครับผม
เอฟ ซี ก็รอคอยความหวังจากพ่อน้องแจ๊ดแล้วก็น้องแจ๊ดค่ะ
ครับผม
อุ้ยทุกคนก็ต่างคนต่างก็ มีความหวังเนาะเพราะว่าอยากจะโชคดีเนาะ
โอ้อารามอารามจังโชคดีดู
ใช่เพราะว่าโอ้ย เอฟ ซี เขาซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบค่ะ ตอนนี้นะแอดได้เก้าใบแล้วค่ะ
ผมไม่เห็นสัก คนเลยวันนี้ผมนั่งเมื่อวานผมมานั่งรอที่บ้านทั้งวันเลยไม่เห็นมีลอตเตอรี่มา
อ๋อคือว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่หมู่บ้านแต่ว่าไม่เจอพ่อค้ามาขายเนาะ
ครับ ไม่เจอ ครับ
อ๋อค่ะค่ะ ก็ยังคงมั่นใจความฝันตัวเดิมไหมคะ
ยังยังมั่นใจตัวเดิมเลยครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ ครับมันจะจานให้นะ
และตัวที่ชอบที่สุดคือตัวไหนเนาะคุณพี่
ตัวเก้าตัวเก้าเพราะในในความในความคิดของผมสามคนก็คือเอามาร่วมกันอย่างนั้นเลย แต่ผมมาซื้อแยกคือเพราะคิดว่าเออเอาสามกับเจ็ดมาด้วยก็ได้เจ้นะ
อ๋อ อ๋อใช่เนาะ
ลองลองลอง คิดคิดเอาความฝันตัวนั้นแหละเอามาเปลี่ยนแปลงดูอย่างนะกระยา
อ๋อเอามาตีอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าตีได้หลายแบบ
ครับเอา ครับ
หลายตัวเนาะ
น่า
ก็เลยตีมามาเดี๋ยวกันคุณพี่หยิบมา
เพราะปลาเป็นเลขแปด
นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขของพ่อน้องแจ๊ดนะคะที่เพิ่มเติมมาใหม่คือสามเจ็ดหนึ่งนะคะ จากความฝันอันเก่าแต่ว่ามาตีตัวเลขวิเคราะห์ใหม่นะคะ แต่ว่าคุณพ่อก็ยังคงมั่นใจตัวก่อนเนาะ
ตัวตัวเก่าตัวก่อนนั่นแหละคือเก้าแปดหนึ่งเลย
อ๋อคุณพ่อมั่นใจเดี๋ยวพ่อวงกลมให้ เอฟ ซี สิเยอะเอาปากกาสีแดงวงกลมนะ ยังมั่นใจตัวเก่าตัวเดิมนะคะเก้าแปดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมมาสามเจ็ดหนึ่งนะคะตัวกันเนาะ
ตัวกันได้ได้
เพิ่มเติมตัวกันไว้นะคะกลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็ส่วนมากเนาะงวดที่ผ่านมาเราหลุดแล้วงวดนี้อาจจะไม่พลาดเนาะพี่เนาะ
หมดแล้ว ครับผม
ค่ะก็ มั่นใจไหมคะอาวางก็ได้ค่ะพี่
ไม่มีความฝันอะไรเลยนะผมฝันแค่ครั้งเดียวตอนนั้นก็จบไปเลยนะไม่
อ๋อ อ๋อแต่
ตั้งใจจะซื้อแต่ความฝันตัวนั้นแหละ
ถ้าฝันว่าจับปลาได้ตัวใหญ่สงสัย ก็จะมีโชคนั่นแหละแอดคิดว่าเนาะ
ครับตัว ปลาช่อนนี่ไม่ใช่เล็กๆนี่เท่าเสาบ้านนี่เลยนี่
โอ้ยเท่าเสาบ้านนี้เลยเนาะ
ครับคือ
นี่นะคะเท่าเสาแบบนี้เลยนะคะปลาช่อนหนึ่งตัวนะคะ
เออ
ปลาก็แปดหนึ่งตัวก็หนึ่งนะคะ
ถึง
จับก็เจ็ดเนาะ
จับไปเจ็ดผมเลยวิเคราะห์ว่าจับด้วยใช่ไหม
อ๋อจับด้วยเนาะ
นะจับ
ก็เลยเพิ่มตัวเลขให้ใหม่เนาะ
ก็เลย ครับ
ค่ะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขเพิ่มเติมมาใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะสามเจ็ดหนึ่งนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณพ่อน้องแจ๊ดมากๆนะคะที่แบ่งปันตัวเลขให้
ครับ
เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พ่อน้องแจ๊ดอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ ได้มีความหวังอย่างที่ผมคิดด้วยเถอะครับ ผมก็คิดอยากมีความหวังที่จะ
ค่ะ
ได้ตัวเลขเด็ดๆอย่างคิดนั่นแหละ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ
ผมไม่ ขอ ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีเหมือน
ค่ะ โชคดีทั้งหมดเลยเนาะน้องแจ๊ดเนาะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งเลขน้องแจ๊ดทั้งเลขของพ่อเนาะเข้าบนเข้าล่างแตกดังๆไปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพ่อมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ